เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของใช้งานเอง เจ้าของขายเองนะครับ ตัวรถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สครับ เงางามรอบคัน แม็กสวยนะครับ เป็น Honda City ปี สองพันสาม ครับ คันนี้เจ้าของขายเองด้วยนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน นี่ครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ สองหนึ่งสามหนึ่ง ครับ คันนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่นครราชสีมานะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็ขายกันตามสภาพนี้เลยนะครับ สีอาจมีริ้วรอยบ้างครับ ตามสเกิร์ตตามกันชน โดยรวมแล้วก็ยังเงางามครับ มีชุดแต่งรอบคันครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ คันหน้าตะเข็บซ้ายขวาครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับ กว้างขวาง ภายในเป็นเบาะหนังครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน โทนสีครีมนะครับ สวยๆมาเลยครับ เกียร์ออโต้ครับ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆคุ้มๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ